สวัสดีค่ะสมุนไพรใบขลู่ยินดีต้อนรับค่ะ
อยากจะทราบอยากจะสั่งชาใบกรูดนะครับไม่ทราบว่าราคาเท่าไหร่ครับตอนนี้
ค่ะตอนนี้โปรโมชั่นของเราสุดฮอตเลยนะคะ2กล่องเพียง 1,000 บาท3กล่องเพียง 1,200 บาทนะคะส่วนถ้าคุณพี่สั่ง5กล่องจะอยู่ที่ราคา 1,800 บาทเรียกได้ว่าสั่งเยอะราคายิ่งถูกลงนะคะ
อย่างนั้นผมขอห้ากล่องแล้วกันนะครับ
ได้เลยค่ะ5กล่อง 1,800 บาทนะคะ
ครับผม
รบกวนขอชื่อนามสกุลค่ะ
คุณอุทัยปลื้มบุญครับ
คุณอุทัยปลื้มบุญนะคะ โอเคค่ะสะดวกรับสินค้าที่ไปรษณีย์ไหนคะ
สนจุมตะบงครับ
จุมตาบง
จุมตาบงครับ
จุมตาบงนะคะ
ครับผม
ไม่ทราบอยู่จังหวัดอะไรคะ
นครสวรรค์ครับ
นครสวรรค์รหัสไปรษณีย์ทราบไหมคะ
150ครับ
60150นะคะ
ไม่ทราบว่าได้รับของวันไหนครับ
เดี๋ยวนะคะประมาณ3วันค่ะคุณพี่
ครับผม
นะคะวันนี้เป็นวันจันทร์นะคะคุณพี่ติดต่อรับของได้เป็นวันพุธตอนบ่ายเป็นต้นไปนะคะเดี๋ยวเราจะจัดส่งของให้ตอนนี้เลย
ครับผม
นะคุณพี่ไม่ต้องรอใบแจ้งจากไปรษณีย์แล้วก็ไม่ต้องรอรับโทรศัพท์จากทาง call center นะคะ
ครับผม
วันพุธตอนบ่ายไปได้เลยนะคะ
ครับ
แล้วก็ชำระเงินที่ไปรษณีย์ปลายทางนะคะ
ครับ
โอเครับของเสร็จแล้วรบกวนโทรกลับนะคะ
ครับผม
ขอบพระคุณมากนะคะที่ได้ให้ความไว้วางใจสมุนไพรใบขลู่ได้ดูแลสุขภาพนะคะ
ครับ
ขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ